ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชม สวน ฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยสีสันรูปลักษณ์จะได้ดีนั้นต้องปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าสมุนไพร สมุนไพรคือต้นไม้ ที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่ขนาด เลยนะคะจะสมบูรณ์เพราะมันปลูกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วข้างในเรากำลังเตรียมดินเพื่อจะปลูกต่อนะคะ ในส่วนข้างในเตรียมดินอย่างนั้นนะคะจะดูลักษณะของใต้ต้นไม้อะนะคะ นะกำลังกำลังเตรียมดินกันอยู่ค่ะข้างในแต่ตรงนี้เนี่ย คือต้นที่เราปลูกได้อายุในการเก็บก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน หรือประมาณสี่เดือนนะคะตั้งแต่แตกเมล็ดนะคะไม่ใช่มานับตอนปลูกนะคะตั้งแต่ตอนแตกเมล็ดมาจนถึงขนาดนี้นะคะต้นที่เหมาะก็คือประมาณนี้ค่ะนะคะคือฟ้าทะลายโจรเนี่ย ที่เหมาะก็คือปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าสมุนไพรเนาะ แล้วก็ตัวที่เหมาะที่จะเก็บก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะที่จะเก็บนะคะขนาดนี้นะคะ อายุการเก็บก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันไม่ใช่เอาเราต้นมันมาแล้วมาปลูกแล้วนับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะตั้งแต่แตกเมล็ดนะคะแตกเมล็ดเล็กๆนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ประมาณสี่เดือนนะคะจะเหมาะจะเป็นยาที่ดีเลยนะคะอันนี้อันนี้คือปลูกในร่ม แต่ถ้าปลูกกลางแดดจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเราปลูกมีทั้งในร่มและกลางแดดเราทำสวนไม่เยอะเลยนะคะสำหรับ Sisa Asoke นะคะ ค่ะอันนี้คือการปลูกกลางแดดอายุเท่ากันนะคะ อายุเท่ากันนี่ค่ะจะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะเนี่ย ความเจริญเติบโตอะไรต่างนี้จะต่างกันนะคะอันนี้คือปลูกตากแดดก็จะเป็นแบบนี้กลางแดดนะคะเราจึงพยายามเลือกที่จะมีในร่มนะคะถ้าในร่มเมื่อไหร่ก็จะมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็เจริญเติบโตดีนะคะอันนี้นี่ กลางแดดจะเป็นแบบนี้นะคะอยากจะฝากทุกท่านว่าถ้าท่านมีฟ้าทลายโจรอยู่ที่บ้านนี่นะคะ ก็จะสามารถช่วยตัวเองได้เลยนะคะมีสัก ครอบครัวหนึ่งก็มีสักสิบต้นก็ได้ค่ะนะคะสิบต้นเวลาเจ็บคอเป็นไข้ ก็มาเคี้ยวๆกินได้เลยนะคะหรือจะต้มก็ได้แต่ต้มจะขมมากเลยนะคะ นะคะอันนี้ก็คือฟ้าทลายโจรนะคะ การปลูกเนี่ย ไม่ต้องตกใจว่าเรามีที่ดินมีแต่ร่ม ที่ดินในร่มก็ยิ่ง ดีนะคะตากแดดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะพาไปดูว่าเราจะมีการพอเก็บฟ้าทลายโจรแล้วจะทำยังไงต่อนะคะเชิญ การเก็บฟ้าทะลายโจรจะเก็บให้ดีที่สุดตั้งแต่ตอนเช้านะคะ อันนี้เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ แต่รอที่จะ ทำให้ดูนะคะ ต้องเก็บมาตั้งแต่เช้า ทำไมต้องเก็บแต่เช้า เพราะว่าต้นไม้ทั้งคืนเนี่ยค่ะ จะเก็บสะสมอาหารแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ จะเก็บสะสมไว้ที่ใบนะคะ พอสายปุ๊บ พอแสงแดดกระทบปั๊บเนี่ย ตรงนี้ก็ถูกสังเคราะห์แสงไป ตัวยาก็จะลดลงนะคะ อันนั้นก็คือเขาเรียกว่าเก็บยาต้องรู้จักวิธีเก็บนะคะนะคะ หลังจากเก็บเสร็จแล้วก็จะมาเลือก เลือกไอ้ที่เสียๆออกไปก่อนนะคะ คัดก่อน คัดอย่างดีนะคะ พอคัดอย่างดีเสร็จแล้ว เราก็จะมาตัดแบบนี้นะคะ ตัดแต่งอย่างดี อันไหนไม่ดีก็ไม่เอานะคะ ตัดอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะนี่คือขั้นตอน เราจะมีการ คัดเลือกอย่างดีจากต้นสวยๆมาจาก แปลงของเรานะคะ เรามีแปลงอยู่หลายแปลงนะคะ ก็จะคัดเลือกมาค่ะ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะเอาพวกนี้ไปล้างนะคะ